ครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับใน P3 ของ การเขียน 3D นะครับเบื่องต้นนะครับในส่วนของ AutoCAD 2014 นะครับ ก็ ใน P3 นี่เราจะมาดูในบทที่ 5 เลยนะครับ บทที่ 5 เองก็จะมีคำสั่ง หลายจุดนะครับที่น่าสนใจ แต่ว่าหลักๆนะครับ บทที่ 5 จะพูดถึงรูปแบบของ UCS นะครับ การใช้งาน UCS นะครับ แต่จะแนะนำเป็น guideline ให้นะฮะ ในการใช้งาน เพราะว่า นะครับหัวข้อที่มีการ list มาเนี่ยนะครับ จริงๆแล้ว เวลาเราไปใช้งานจริงๆ ไม่ได้ใช้จากหัวข้อนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า UCS เองเนี่ยนะครับในเวอร์ชัน 2014 นะครับ ถ้าเรา ใช้เมาส์นะได้ถูกต้อง มันก็แทบจะย่นระยะเวลาในการเขียนแบบของเราลงไปแล้ว เพราะว่า UCS มันจะไปอ้างอิงจากระนาบนะครับ จากระนาบของชิ้นงานเองนะ ซึ่งในบทที่ 5 เนี่ย จะอธิบาย แค่บางส่วนนะครับ ในส่วนของ UCS นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันก่อนนะครับ ขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับ เอาละครับ เรามาดูนะฮะว่าที่พูดถึงว่า UCS เนี่ยมีการปรับระนาบไปเนี่ย ปรับระนาบไปยังไงนะฮะ ตอนแรกนะครับ UCS มันจะถูกตั้งอยู่ในรูปแบบของการเขียนชิ้นงานนะ อย่างปัจจุบันนี้ก็คือ นะครับ อยู่ในรูปแบบของการเขียนชิ้นงานในแนวแกน Y แกน X นะ แกน Z พุ่งขึ้นมา พูดง่ายๆ ถูกเขียนอยู่ในรูปแบบของชิ้นงานแบบ top นะครับ top นะครับ อันนี้คือ top นะครับ รูปแบบการเขียนชิ้นงานครับ UCS ถูกกำหนดออกมานะครับ จาก รูปแบบที่เราตั้งให้ได้หรือนะครับ ขึ้นอยู่กับการเลื่อนเมาส์เข้าไปยกตัวอย่างเช่น อย่างสมมติว่าเราอยากจะยืด ชิ้นงานบางส่วนออกมาโดยใช้คำสั่ง pull เนี่ยนะครับ place pull คลิกไปที่คำสั่ง คลิกซ้ายไปนะครับ เลื่อนเมาส์ออกมา เห็นไหมครับ นะฮะ จุดที่กระพริบนะฮะ จุดที่เป็นเส้นปะเนี่ย หมายถึงว่าระนาบเนี่ย นะครับ ระนาบที่เราเขียนเนี่ย นะครับ มันถูกกำหนดมาให้แล้วนะ ถูกกำหนดออกมาให้แล้วนะครับ พูดง่ายๆก็คือเราจะเห็นว่า cursor ของเราเนี่ยนะฮะ เปลี่ยนไปตามระนาบนะครับ CAD 2014 นี้ค่อนข้างที่จะง่ายนะฮะ คือไม่จำเป็นต้องไปป้อนค่าอะไรมากมาย ขอเพียงแค่เราใช้ เมาส์ของเราได้ถูกนะครับ ได้ถูกต้อง เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเลื่อนมา เห็นไหมครับ UCS จะแปลงตัวเองให้อยู่ในระนาบ ที่พร้อมที่จะยืดชิ้นงานตัวนั้นออกมาได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะ ถ้าเราอยากจะสร้างชิ้นงานบล็อก นะครับ ชิ้นหนึ่งออกมา แท็กเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ จากปกติถ้าเราสร้างบล็อกธรรมดานะครับ นะฮะชิ้นงานที่เป็นในลักษณะของ ระนาบพวกนี้มันก็จะถูกเขียนจากพื้นที่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ดังนั้น ขอแค่เราใช้เมาส์ได้คล่องๆนะครับ คือจริงๆในบทที่ 5 ทั้งหมดพูดถึง 90% พูดถึงการปรับทิศทาง UCS นะครับ ปรับทิศทาง UCS นะฮะ ทีนี้อีกจุดหนึ่งนะฮะ ถ้าเราอยากจะปรับทิศทาง UCS ของเราเองนะฮะ สังเกตดูนะครับ UCS คลิกไปที่ UCS นะฮะ เราเลื่อนเมาส์ไปที่จุดนะฮะ จุด vertex คุณสามารถเลือกนะครับรูปแบบการเปลี่ยน UCS ของคุณได้นะครับ คุณอยากจะหมุนทิศทาง UCS ของคุณไปด้านไหนนะฮะ หรือย้าย UCS ของคุณไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ นะฮะ หรือกลับ เห็นไหมฮะ ได้เหมือนกันนะครับ เหล่านี้เองนะฮะ แต่เราควรอิงค่าหลักๆนะครับ ในการเขียนแบบของเรานะครับ ควรอิงค่าหลักๆนะ ก็คืออันดับแรกขอให้เราจำไว้เลยว่า การปรับนะครับ UCS หลักๆ ในการเขียนแบบก็คืออยู่ในหน้าของ coordinate หรือว่า user coordinate system UCS ตรงนี้นะครับ มุมมองก็คือตรงนี้นะอย่าสับสนนะอันนี้คือมุมมองนะครับในการโชว์ชิ้นงานนะครับ การปรับทิศทางหรือการเขียนแบบในทิศทางไหนก็คือ UCS จากตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในส่วนของบทที่ 5 เกือบทั้งหมดนะฮะ ทีนี้เราจะมาดู ในส่วนของ บทที่ 6 เลยนะครับ ก็คือการ ขึ้นรูปแบบ Surface นะฮะ บทที่ 6 เองก็จะพูดอยู่ ประมาณ ไม่กี่หัวข้อนะฮะ จนถึงประมาณน่าจะสักประมาณหัวข้อที่ 6.3 นะครับ นั่นคือ 3D Flake นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการรวมเอาไปพูดในบทที่ 7 เลย ก็คือการขึ้นรูปในรูปแบบของ 3D ทั้งหมดนะฮะ อยู่ในบทที่ 7 นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูในบทที่ 6 นะฮะ รูปแบบของการขึ้นรูปในลักษณะของ Surface นะครับ สมมติว่าเรามีชิ้นงานที่เป็น ชิ้นงาน 2D นะฮะชิ้นงาน 2D แต่น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าชิ้นงาน 2D เหล่านี้นะครับ นะถ้าชิ้นงาน 2D เหล่านี้เองเนี่ยนะครับยังไม่ได้รวมนะยังไม่ได้รวมลักษณะของ ชิ้นงานมารวมชิ้นงานหมายถึงพูดง่ายๆก็คือคำสั่ง region นะครับ นะคำสั่ง region เหล่านี้เองเนี่ย การขึ้นรูปขึ้นมานะส่วนใหญ่จะกลายเป็น surface เกือบทั้งหมดอยู่แล้วนะฮะ นะยกตัวอย่างนะถ้าเราใช้คำสั่ง extrude นะครับ เห็นไหมฮะ คือเป็นตัว surface ที่ขึ้นรูปออกมาเป็นตะข่ายแต่ถามว่า มีพื้นผิวไหมนะ มีเหมือนกัน นะครับมีพื้นผิวเหมือนกันแต่จะไม่เป็นแท่งตันคือจะไม่มีเนื้อพื้นผิวที่หนาออกมาแค่นั้นเอง นะฮะไม่หนาออกมาแค่นั้นเอง แต่ถ้าเรา นะครับ สร้างในลักษณะของ solid มันจะมีพื้นผิวที่เป็นหนาออกมาคือมีเนื้องานออกมาพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้เราจะมาดูคำสั่ง การเขียนรูป Surface ในรูปแบบของการแปลระบบนะครับแปลระบบ ก็คือหัวข้อแรกที่เราจะดูนะครับก็คืออยู่ในส่วนของ Solid นะ Solid ก็คือ Surface นะครับ Planar Surface เป็นค่าแปลระบบนะครับ อันดับแรกเราจะเลื่อนเมาส์มาที่ Command Line นะฮะ ดูกันมาก่อนนะ Command Line ด้านล่างคลิกซ้ายที่ Command Line ด้านล่างเรามาดูค่าแปลระบบตัวแรกนะครับพิมพ์ P พิมพ์ L พิมพ์ A นะครับ พิมพ์ P พิมพ์ L นะครับ นะแล้วก็พิมพ์ A เราจะเห็นว่าก็จะขึ้นเป็น planar surface นะครับ กดปุ่ม enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ คือพูดง่ายๆคำสั่งนี้จะสร้างวัตถุที่ถูกกำหนดให้กลายเป็น ตาข่ายนั่นเองนะกดปุ่ม enter ไปหนึ่งครั้งนะแล้วก็คลิก นะฮะ คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมนะกดปุ่ม enter นะ เห็นไหมครับตัวนี้เองก็จะกลายเป็น รูปแบบของตะข่ายขึ้นมานะครับรูปแบบของตะข่าย แต่ถ้าชิ้นงานไหนที่ยังไม่ได้ region นะครับเราก็ใช้คำสั่ง draw นะครับ region นะครับ คุมเข้าไปนะเช่นเดิมนะครับพิมพ์ P L นะครับ เลื่อนไปหา planar surface นะกดปุ่ม enter คลิกที่ชิ้นงาน นะเพียงเท่านี้นะครับก็จะได้รูปแบบของงานตะข่ายขึ้นมาไม่ยากใช่ไหมฮะ โอเคมาดูคำสั่งถัดไปนะครับจะอยู่ในส่วนของ SO นะ Solid เป็นการสร้างชิ้นงาน 2D นะ 2D ธรรมดาแบบเนี้ยนะฮะแต่จะให้เป็นลักษณะจริงๆแล้วก็คล้ายๆกับ การใช้คำสั่ง Region นี่แหละนะครับในการคลุมนะครับในการคลุม ชิ้นงานพวกนี้เข้าไปนะฮะ เห็นไหมฮะ แต่ทีนี้เรามาดูคำสั่งแปรระบบตัวนี้นะฮะ เลื่อนเมาส์ลงมาข้างล่างนะฮะคลิกที่ Command Line นะครับ พิมพ์ตัวย่อนะครับ SO นะ S Singapore นะครับ แล้วก็ O เห็นไหมฮะจะได้ซอยตัวนี้ขึ้นมาคลิกไป นะครับเรามาดูว่าเราจะทำไงนะครับอันดับแรกเนี่ย มันกำหนดให้เรา คลิกตามจุดนะจุดแรกที่เราจะคลิกนะครับ 1 2นะครับ 3 4นะครับ 5 6คลิกขวา นะครับ เห็นไหมฮะ เหมือนกันนะครับเหมือนกันค่าแปรระบบแต่อยากจะแนะนำให้ใช้เป็น Region มากกว่านะครับ ทีนี้มาดูในหัวข้อที่ 6.3 นะครับ 3D Flex นะครับ นะครับ 3D Flex คือจริงๆแล้วตัวนี้ก็เหมือนกับการเขียน ชิ้นงาน ที่เป็นโครงสร้างสมมติว่าเราเขียน 2D เป็นลักษณะนี้ขึ้นมานะฮะ แต่เราต้องการจะสร้างเป็นพื้นผิวบางส่วนนะพื้นผิวบางส่วนเราก็จะใช้เป็นลักษณะของงาน 3D Flex พิมพ์ตัวย่อตัวแปรระบบนะครับ3เลข3นะครับแล้วก็ F เห็นไหมฮะ 3D Flex จะขึ้นมาคลิกไปที่ตัวนี้นะฮะ เรามาดูนะครับคลิกจุดที่1ถ้าเราต้องการให้ด้านนี้เป็น 3D นะครับอยู่ที่2เห็นไหมฮะ คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ นะฮะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ด้าน ที่มี ส่วนที่เหมือนกับ Solid นะครับ 3D Flex นะฮะ 3F นะครับ อันนี้คือหัวข้อที่ 6.3 ที่เหลือหัวข้อถัดไปนะไม่ว่าจะเป็นการหัวข้อ 6.5 6.4 6.5 นะครับจนถึง การสร้างพื้นผิวอื่นๆนะฮะขอรวบไปอยู่ในส่วนของบทที่ 7 นะครับก็คือการขึ้นรูปวัตถุด้วย Solid นะครับ Solid Modeling นะในบทที่ 7 เลยเราจะไปดูคำสั่งหลักๆอยู่ในส่วนของบทที่ 7 กันนะครับ ก่อนอื่นมาตรวจสอบกันก่อนนะฮะในบทที่ 7 นะฮะบทที่ 7 นะครับ บทที่ 7 ก็จะมีการขึ้นรูปโดย Polysolid คำสั่ง Box คำสั่ง Wedge นะ อื่นๆนะฮะอันนี้สำคัญนะฮะในบทที่ 7 นี่สำคัญคือใช้งานกันเยอะมากนะครับใช้งานกันเยอะมาก แล้วก็ มี คำสั่งบางคำสั่งที่ เป็นคำสั่งเหมือนกับคำสั่งที่ช่วยในการขึ้นรูปแบบ ที่มีส่วนยากส่วนโค้งนะเช่นคำสั่ง revolve คำสั่ง sweep นะฮะอย่างที่ เคยดูเคยเห็นที่น้องๆเคยส่งคำถามเข้ามาในการขึ้นรูปของโมนของปั๊มอะไรต่างๆเหล่านี้เองนะฮะในบทที่ 7 เอาละครับเรามาดูนะฮะเรามาดู บทที่ 7 กันนะครับ ก่อนอื่นจะขอปิด บางส่วนออกไปก่อนนะครับ นะครับเรามายัง หน้าต่างที่เราจะ มาทดลองเขียนชิ้นงาน3มิตินะครับในส่วนของบทที่ 7 กันนะครับ คือจริงๆเมื่อเราตั้งเข้ามาที่หน้า Home นะครับใช้ 3D Modeling เป็นหลักนะครับ มาที่หน้า Home นะครับ หน้า Home หน้านี้นะฮะ เรามาดูแถบเครื่องมือที่อยู่ในแถบ Ribbon นะครับในส่วนของหน้า Home นะครับ จริงๆแล้วในบทที่ 7 เนี่ยเนื่องจากนะครับมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับเครื่องมือขึ้นรูปของ Solid ใน AutoCAD 2014 นะครับ ทำให้มีหลายๆคำสั่งที่ เป็นคำสั่งที่แปรระบบเนี่ยนะครับไม่มีการเอาเข้ามาใช้นะฮะ ทีนี้บอกว่ามีการ ขึ้นรูป 3D นะครับ ที่มีความซับซ้อนนี่ได้ง่าย คือง่ายมากขึ้นนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยจะยากนะครับดังนั้นใน CAD ของ 2014 เนี่ย จะมีรูปแบบของ การขึ้นรูปในหลายๆส่วนที่ง่ายต่อการออกแบบนะครับแต่คำสั่งหลักๆนะครับคำสั่งหลักๆที่เราจะเห็นอยู่ในส่วน ของ Solid Editing นะฮะคือการปรับแต่งเนี่ยหลักๆก็จะมี Solid Union นะฮะ Solid Subtract นะครับ แล้วก็ Solid Intersect นะครับ เหล่านี้เองก็จะเป็นคำสั่งหลักๆนะครับแล้วก็ พวกคำสั่งในการขึ้นรูปนะครับอย่างที่บอกไว้นะมีคำสั่ง Box Cylinder Cone นะครับ Sphere Pyramid Wedge แล้วก็ Torus นะครับ คำสั่งในการเลือกใช้งานนะหรือว่าพวกปุ่มคำสั่งในการ เกี่ยวข้องกับงานขึ้นรูป Modeling นะก็จะมี Extrude Loft Revolve Sweep นะครับ Polysolid นะครับ Press Pull ทีนี้คำสั่งปรับแต่งนะก็จะอยู่ในแถบของพวกคำสั่ง อื่นๆ เช่น Clean Shell Check นะครับ Separate คือการแยกนะครับ มีหลายตัวนะเราจะมาค่อยๆดูไปทีละจุดนะครับ มีหลักการเล็กๆที่อยากจะแนะนำน้องๆนะครับ หลักการการสร้าง Solid รูปเลขาคณิตอาทิเช่น รูปกล่องนะครับ รูปทรงกลม รูปลิ่มนะครับ และ Solid เลขาคณิตพื้นฐานอื่นๆ เมื่อเราเรียกคำสั่งในการขึ้นรูป Solid ของเลขาคณิตใดๆออกมาใช้งาน เราจะใช้วิธีเลื่อนเคอร์เซอร์นะครับ crosshair ไปบนระนาบ นะครับ อาจจะเป็นระนาบ x y ของพื้นที่วาดภาพนะ แล้วก็ สร้างพื้นผิวขึ้นมาเลยนะฮะซึ่งก็จะ ไม่พยายามใช้คำสั่ง ที่ซับซ้อนเช่นการป้อนค่าเข้าไป เพราะว่า เริ่มต้นนะ อันนี้เป็นการเริ่มต้นนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ ในการเริ่มต้นเรามาดูคำสั่งแรกนะครับ ก็คือ มาดูที่ polysolid ก่อน นะ polysolid ก็จะเหมือนกับ การเขียนเส้นที่มี ความหนานะสัดส่วน ส่วนใหญ่นะครับ การใช้ polysolid เนี่ย นิยมใช้ในรูปแบบของการเขียน แนวกำแพงนะครับ แนวกำแพง นะครับแนวกำแพง นะยกตัวอย่างเช่น เราคลิกไปที่ polysolid นะครับ คลิกซ้ายเลื่อนเมาส์ออกมานะครับ คลิกจุดที่1นะแล้วก็เลื่อนไปนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีความหนาของชิ้นงานเข้ามา ทีนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาตรวจสอบก่อนว่า รูปแบบหรือว่าชิ้นงาน polysolid เนี่ย ของเราเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ สังเกตดูที่ command line นะครับ ดูความสูงนะครับ height เท่ากับ 80 นะครับ weight เท่ากับ 5 นะครับ ลักษณะการวางชิ้นงานก็คือ center นะครับ เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน นะเปลี่ยน height ก่อน นะฮะ เปลี่ยน height ขอสัก 2 นะครับ กด enter นะครับ weight ความหนานะครับ จุด5กด enter นะครับ ที่เหลือคงค่าเดิมนะครับ ทีนี้เราก็คลิกจุดที่1นะครับ คลิกจุดที่2จุดที่3นะครับ นะ ถ้าเราต้องการจะสร้างไปในแนวอื่นนะให้คลิก A นะครับ หรือ arc กด enter นะครับ แล้วก็ กลับมาที่ D ใหม่นะครับ นะแล้วก็ Ctrl ด้วย F8 นะครับ นะฮะ ทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ นะครับ ถ้าปลด F8 นะครับ เราเห็นว่าเราจะเขียน ส่วนต่างๆได้ตามรูปแบบของเรานะครับ C นะครับ Enter นะครับ C Enter หมายถึงว่าปิดนะครับ บังคับให้จุดตรงนั้นเข้ามาปิดกับจุดที่เราจะ จบนั่นเองนะฮะ อีกครั้งนะครับ ง่ายๆนะฮะ ถ้าเราจะสร้างส่วนใหญ่แล้ว คำสั่งนี้จะถูกสร้างเป็นผนังนะครับ คลิกที่ polyline นะครับ เลื่อนเมาส์มากดนะฮะ เลื่อนเมาส์มากด ในค่าที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น height weight นะ justify นะครับ แล้วก็ป้อนค่าใส่แล้วก็เขียนได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับ มาดู ในส่วนของบล็อกนะครับคำสั่งบล็อก คำสั่งบล็อกก็ คลิกไปที่คำสั่งบล็อกนะครับ เลื่อนเมาส์ออกมานะครับ คลิกจุดที่1นะครับ เราเห็นว่าพอเลื่อนเมาส์ออกมานะครับ ก็สามารถขึ้นรูปได้เลย เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราต้องการจะสร้างบล็อกให้มี ขนาดตามที่เรากำหนดให้นะฮะ คลิกซ้ายแล้วก็เลื่อนเมาส์ออกมานะครับ พิมพ์ L นะครับ L กดปุ่ม Enter นะครับ นะ กดปุ่ม Enter แล้วก็กด F8 ไว้นะครับ นะฮะ พิมพ์ L กดปุ่ม Enter นะครับ ป้อนค่านะป้อนค่า L นะครับ ป้อนค่าเท่ากับใส่เข้าไปสัก5นะครับ นะฮะ แล้วก็วิด สัก6นะครับ height นะครับ ความสูงนะความสูงอาจจะใส่สัก10แล้วกัน เห็นไหมฮะ คำสั่งบล็อกนะครับ นี่คำสั่งบล็อก ถ้าเราต้องการจะ กำหนดนะก็สามารถกำหนดได้นะคำสั่งบล็อก นะครับ ไม่ยากนะครับ คำสั่งถัดไปนะครับ cylinder คลิกจุดที่ต้องการสร้างนะครับ เลื่อนออกมา เราจะเห็นว่าค่าที่เราต้องป้อนให้ก็คือค่า R นะครับ แต่ตรงนี้มันโชว์เป็นค่า diameter จริง แต่ว่าเส้นที่เรากำหนดให้นี่นะฮะ ที่ Dynamic Input เนี่ยรายงานขึ้นมาก็คือค่า R สมมติว่าเราป้อนเข้าไป 5 นะครับ Enter นะครับ ขึ้นไป เห็นไหมครับ เราก็จะได้เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ 10 นะครับ R เท่ากับ 5 นะฮะ ที่เขารายงานค่าออกมาให้ นะครับ ทีนี้มาดูคำสั่งถัดไปนะครับ โคนนะฮะคำสั่งโคนเหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆกับการสร้าง cylinder นะครับ ป้อน 5 นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป นี่คือค่าความสูงนะครับ เราต้องการเท่าไหร่เราก็ป้อนหรือว่าคลิกเมาส์ได้นะครับ เห็นไหมฮะ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนคำสั่งถัดไปนะครับ sphere นะครับ sphere ก็คือ การสร้างวงกลมเอง นะป้อนค่าเข้าไปนะครับ เป็นค่ารัศมีนะครับ 5 คือที่อธิบาย อยากจะอธิบายให้เข้าใจก็คือว่าการสร้างรูปแบบพวกนี้มันสามารถจะโชว์ชิ้นงาน ในหลาย ๆ แบบได้นะฮะในรูปแบบของไม่ว่าจะเป็นในโชว์แบบ 3D นะครับหรือ 2D wireframe เองนะฮะอะไรประมาณนี้นะฮะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับโชว์รูปแบบ ดังนั้นก็เลยจากที่ข้ามในส่วนของ ในบทที่ 6 มาเนี่ยก็คืออยากจะมาอธิบายครั้งเดียวในการขึ้นรูป 3D เลยเพราะว่า เหล่านี้เองคือคำสั่งหลักๆที่มีการใช้งานนะครับ โอเค เรามาดูคำสั่งถัดไปนะครับ คำสั่งถัดไปนะครับ ครับคำสั่งถัดไปนะครับก็คือ กลุ่มคำสั่งการเขียนรูปเหลี่ยมนะครับหรือว่า พีระมิดนั่นเองนะครับ คลิกซ้ายนะครับ เลื่อนมายังจุดที่เราจะเขียนแบบนะครับคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เราจะเห็นว่า นะครับนี่ก็คือ การขยายตัวของชิ้นงานออกมานะครับเราจะป้อนค่าเข้าไปใส่นะฮะป้อนค่าเข้าไปนะครับ นะเราจะป้อนที่ 2 นะครับ ขึ้นไปนะฮะ เราจะเห็นว่าพีระมิดนี้นะครับคือพูดง่ายๆมันจะมี ฐานนะครับเป็นฐาน เราใส่เข้าไป2เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับจะตรวจสอบได้นะครับไปที่คำสั่ง top นะฮะคำสั่ง top นะครับใช้ annotate นะฮะ linear นะครับในการ จับชิ้นงานดูนะครับ ก็คือ4นั่นเองเห็นไหมฮะ2ที่พูดถึงก็คือ จากจุดเนี้ยออกมาด้านนอกเนี่ยก็คือ2ดังนั้น ถ้าฐานรวมก็คือ4คูณ4นั่นเองนะครับ สูงก็ตามที่เรากำหนดให้นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการเขียนแบบนะครับ ให้แนะนำให้ พยายามกดที่ฟังก์ชัน key F8 นะครับ นั่นคือการ กำหนดหรือว่าบังคับให้ชิ้นงานนะครับ ถูกเขียนในรูปแบบของงานแบบตรงนะครับ น้องๆหลายคนอาจจะลืมก็พยายามฝึกให้คล่องไว้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ คำสั่งถัดไปนะครับ ก็คือ weight นะครับ weight นะครับ คลิกยังจุดที่1นะฮะ นะครับ เหมือนกันนะฮะ ถ้าเราต้องการจะกำหนด ขนาดเราพิมพ์ L นะครับ L กดปุ่ม Enter นะครับ นะฮะ เสร็จแล้วก็ใส่ค่าเข้าไปอาจจะใส่สัก 5 นะครับ Enter นะครับ ใส่สัก 2 แล้วกัน นะครับ Enter นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็คลิกก็จะได้เป็นรูปลิ่มขึ้นมานะครับ อีกครั้งนะครับ เวทนะครับ พิมพ์ L นะครับ Enter นะครับ กำหนดทิศทางเนี่ย ถ้าต้องการให้ตรงๆนะก็เลื่อนออกมาตรงๆธรรมดานะครับ เลื่อนตรงๆมาธรรมดา นะครับ แล้วก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ 5 เห็นไหมครับ เส้นก็จะตรงนะครับ ตัวนี้สัก2นะครับ เราก็ขึ้นไปตามขนาด นะครับ แค่นี้นะฮะ ไม่ยาก ทีนี้มาดู คำสั่งในการขึ้นรูปนะครับ โทรัสหรือว่าโดนัทนะฮะ ส่วนใหญ่จะเรียกเป็นโดนัทนะฮะ แต่ในนี้ใช้ คำว่าโทรัสนะครับ คลิกจุดที่1นะครับ เลื่อนเมาส์ออกมา ค่าแรกก็คือวงกลมใหญ่นะฮะ เราจะใส่เข้าไปสัก5นะครับ ก็คือวงกลมหลัก วงกลมที่2นี่ก็คือตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ นะฮะ เราจะใส่ไปสัก2นะครับ เห็นไหมฮะ พอใส่เข้าไป2ปุ๊บ ก็ดูเฉดแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ ตัววงกลมใหญ่เนี่ยคือรัศมีหลักของมันเนี่ย ก็คือวงกลมใหญ่ 2 ก็คือรูที่ มันทำเป็นโดนัทเนี่ยนะฮะ หรือค่าตัวที่2นะครับ เห็นนะฮะ นะครับ ถ้าโชว์เป็นงาน 2D นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนกลุ่มคำสั่งนะครับ ในการ เขียน วัตถุขึ้นมาหลักๆนะครับ กลุ่มคำสั่งในการเขียนวัตถุหลักๆขึ้นมานะครับ ต่อไปนะฮะเราจะไปดู ในรูปแบบของ กลุ่มคำสั่งที่ เกี่ยวข้องกับการปรับแต่งนะครับกลุ่มคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับการปรับแต่ง ก็ จะอยู่ในส่วนของ Extrude นะครับ Loft Revolve แล้วก็ Sweep นะครับ คือจริงๆมีการใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับมีการใช้งานค่อนข้างเยอะซึ่งในส่วนนี้นะครับ นะฮะก็ เดี๋ยวจะเอาไว้ใน วิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้เองก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ชมรูปแบบของการขึ้นรูปชิ้นงาน 3D นะครับในบทที่ 7 นี้ก็จะละเอียดนิดนึงเพราะว่าหัวใจหลักในการเขียนแบบก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ ก็ฝากเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ชมกดไลค์กดแชร์นะครับวิดีโอเพื่อที่ น้องๆของเรานะครับ ที่อยู่ตาม มหาวิทยาลัยต่างๆนะที่สนใจอยากจะ ชมวิดีโอนี้ก็จะได้เข้าถึงวิดีโอนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้กับ ผมเองในการทำวิดีโอ ออกไปนะครับในส่วนถัดไปนะครับ ก็ ติชมรายการได้นะครับติชมรายการได้เหมือนเดิมนะส่งข้อความเข้ามานะครับถ้ามีเวลาเราก็จะมาตอบคำถามกันก่อนที่จะเริ่มนะครับ วันนี้เองก็ขอจบ วิดีโอการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ